สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชม ธนบัตรราคา ยี่สิบ บาท รัชกาลที่สิบ เพื่อนๆครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมธนบัตรราคา ยี่สิบ บาท เลขนัมเบอร์สองและก็ทอธง และก็ตามด้วย เลขเจ็ดหลักนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สาม และก็ หนึ่งพัน เลขท้าย หนึ่งพัน นะครับเพื่อนๆ แบบนี้ยังไม่มีราคาสูงนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนพบเจอนะครับ เลขหนึ่ง สามตัวหน้านะครับและก็เลขหนึ่ง สามตัวท้าย อันนี้จะมีราคาสูงขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพื่อนๆให้สังเกตดูให้ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรราคา ยี่สิบ บาทหรือ ห้าสิบ บาท นะครับถ้าเพื่อนๆพบเจอนะครับ เลขท้ายเจ็ดหลัก นะครับ เลขเจ็ดหลักนี้นะครับมีเลขหน้าสามตัวเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับและก็เลขท้ายสามตัวเป็นเลขตัวเดียวกัน ธนบัตรใบนั้นจะมีราคาทันทีนะครับเพื่อนๆ หรือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนพบเจอนะครับ ธนบัตรที่เป็นเลขหนึ่งนะครับเลขเจ็ดเนี่ยนะครับเลขเจ็ดหลักเนี่ยที่เริ่มจากเลขหนึ่ง และก็ตามด้วยเลขศูนย์อีกหกหลัก นะครับ ที่เรียกกันว่า หนึ่ง ล้านนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะฮะ ยกตัวอย่างนะครับอย่าง เลขสองแล้วก็ทอธงและก็เลขหนึ่ง และก็ตามด้วยเลขศูนย์ หกหลัก นะครับ อันนี้มีราคานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเพื่อนๆคนไหนพบเจอนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้รับซื้อในราคาห้าร้อยบาท เป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสวัสดีครับ